ผมก็พาเพื่อนๆนะครับ มาที่รถนะครับ ที่จะขนสินค้าหรือว่าทำมากิจการนะครับ ก็จะเป็น REVO นะครับ ตัวตอนเดียวนะครับ ผม มาดูด้านข้างกันครับ ตัวนี้นะครับทางโตต้าสมิธของผมนะครับ ก็จะมีเสริมคอกนะครับ เพื่อขนสินค้าอย่างนี้ให้เลยนะครับ พร้อมส่งมอบเลยนะครับ เราไปดูกันครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเราก็จะมีเหล็กกั้นให้นะครับผม กันชนท้ายนะครับ เราก็มีติดตั้งพร้อมนะครับ ด้านข้างนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับผม ช่วงล่างนะครับ เราก็มีเสริมแหนบให้นะครับ พร้อมเปลี่ยนโช้คนะครับ ทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเลยนะครับ พร้อมมีใบวิศวะนะครับ จดทะเบียนให้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูออปชั่นภายในกันครับ ของตัวรถว่ามีอะไรบ้างนะครับ จุดแรกนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้านะครับสองฝั่งซ้ายขวาเลยนะครับ พร้อมปรับเลนไฟฟ้านะครับ ส่วนด้านในนะครับผม ถุงลมนิรภัย3ใบนะครับ ตรงพวงมาลัยหัวเข่าแล้วก็ฝั่งข้างคนขับนะครับ วิทยุ CD MP3 นะครับ เกียร์ 6 สปีดครับ ส่วนตัวนี้นะครับ กุญแจรีโมทนะครับ 2 ลูกนะครับ ส่วนตัวเบาะนะครับผม ตัวนี้จะเป็นเบาะนะครับ หุ้มนะครับ หุ้มมาจากโรงงานเลยนะครับ ดูแลรักษาความสะอาดง่ายนะครับ โอเคนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจนะครับ จะซื้อรถนะครับ เพื่อขนสินค้าก็ติดต่อเจได้นะครับ ตามเบอร์นี้เลย 081 692 4446 นะครับ ที่โตต้าสมิธครับ โอเคนะครับ หากมีอะไรสงสัยก็ติดต่อมานะครับ สวัสดีครับ